แกแกจะไปเที่ยวจีนใช่ปะ แล้วสงสัยเรื่อง WeChat ว่าจำเป็นไหม คลิปนี้มีคำตอบ WeChat จำเป็นแค่ไหน เอาจริง ๆ นะ ถ้ามีจะดีกว่ามาก ๆ คือบางร้าน โดยเฉพาะร้าน local เล็ก ๆ หรือร้านอาหารข้างทางอาแปะอามา บางทีก็รับแต่ WeChat Pay อะหรือบางสถานที่เข้าได้เฉพาะ WeChat เท่านั้น แต่ถ้าไม่มีเลยก็ใช่ว่าจะไปไม่ได้นะ บางร้านก็ใช้เงินสดได้ หรือบางที Alipay ก็ใช้ได้ หรือบางร้านพนักงานช่วยสั่งให้ได้ WeChat ใช้ทำอะไรบ้าง หลักๆ เลยคือสแกนสั่งอาหาร หลาย ๆ ร้านในจีนใช้ WeChat สแกนดูเมนู สั่งอาหารและจ่ายเงินได้ในแอปเดียว สะดวกสุด ๆ เพราะในแอปมีแปลภาษาและมีรูปเมนูให้ดูด้วย นอกจากนี้บางทีก็ใช้เรียกดีดีแท็กซี่ได้ด้วยนะ ถ้าสมัครไม่ได้ทำไงดี ไม่ต้องห่วง ถ้าสมัครไม่ได้จริง ๆ ก็ยังมีทางเลือกอื่นนะ Alipay อันนี้คือแอปที่จำเป็นมาก ๆ พอๆ กับ WeChat เลย เพราะหลาย ๆ ร้านก็รับ Alipay เหมือนกัน และคนไทยยังผูกกับ True Money หรือ K Plus จ่ายได้ด้วย เงินสดสำคัญเลย พกเงินสดไปด้วยก็ดี เพราะบางทีร้านเล็ก ๆ หรือรถเข็นอาจจะรับแต่เงินสดเท่านั้น สั่งกับพนักงาน ถ้าไม่มีแอปจริง ๆ ก็บอกพนักงานได้เลย เขาจะช่วยเราสั่งให้ บางร้าน Alipay ก็สแกนเมนูได้ ไม่ใช่ทุกร้านนะ แต่บางร้านก็รองรับให้สแกนดูเมนูผ่าน Alipay ได้เหมือนกัน สรุปคือถ้ามี WeChat จะสะดวกขึ้นเยอะมากๆ แต่ถ้าสมัครไม่ได้จริง ๆ ก็ยังเที่ยวจีนได้สบายๆ แค่อาจจะต้องเตรียม Alipay และเงินสดให้พร้อม และอาจจะยุ่งยากนิดหน่อยเวลาสั่งอาหารเท่านั้นเอง